สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า คนอื่น เขามองว่าคุณเป็นคนน่าคบไหม นะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด ห้า deck เลือกตามหน้าไพ่ที่คุณชอบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่ deck ที่หนึ่งนะคะ ใน topic ที่ว่า คนอื่น เขามองว่าคุณเป็นคนน่าคบไหม มาดูกันนะคะว่า คนอื่นเขา มองว่าคุณเป็นยังไง รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แน่นอนนะคะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่ง คนอื่นเขารู้สึกว่าคุณน่าคบมากๆ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะ มีเสน่ห์ในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง คุณมีเสน่ห์จากคำพูดของคุณ คำพูด หรือว่า action ต่างๆของคุณมันมีลักษณะเหมือนเป็นเด็กๆนะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่ มีความขยันหมั่นเพียร มีความช่างซักช่างถามช่างจำนันจา แล้วก็เป็นเด็กที่มีความพยายาม ในทุกๆอย่างในชีวิต ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ หมายความว่าคุณมีลักษณะของความเป็นเด็ก เป็นเด็กที่ดี คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในคำพูด คุณมีความเอื้อเฟื้อ เป็นคนใจดี มีจิตใจงดงาม แล้วก็มีความรักให้กับคนอื่นๆอย่างล้นเหลือ คุณแฝงไปด้วยความยุติธรรมนะคะ ดังนั้นคนจะเข้าหาคุณเยอะมาก เพราะว่าคุณเป็นคนน่าคบ เป็น rare item นะ เป็นสิ่งที่คนต้องการ บางครั้งคุณก็จะเป็นคนเงียบๆนะ เป็นคนที่สงบของคุณ คุณอยู่ในที่ของคุณ แต่ว่าคนอื่นน่ะจะมาหาคุณเองนะคะ เพราะเขารับรู้ถึงความอบอุ่นที่เขาจะได้รับ ถ้าเขามาหาคุณเนี่ย เขาไม่ผิดหวังแน่ๆ ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะคุณสามารถที่จะช่วยให้พวกเขามีความสุขได้ ทำให้พวกเขายิ้มได้ ไม่ว่าคำพูดคำจาของคุณนะ การช่วยเหลือเอื้ออาทรของคุณต่างๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาทุกข์ร้อนใด หรืออยากจะมานั่งคุยกับคุณเล่นๆ คุณก็สามารถที่จะทำให้พวกเขามีความสุข ยิ้มแก้มแทบปริออกไปได้เลยนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลนะ เป็นคนที่มองการไกล คนอื่นเขาจะรู้สึกถึงความมีพลังของคุณ มีพลังในการทำทุกๆสิ่งในชีวิต ในขณะที่ทุกๆคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน คนอื่นก็มองว่า อืม คุณนี่ทำอะไรได้หลายอย่าง หลายสิ่งหลายอย่างทำให้เขารู้สึกมหัศจรรย์นะ มหัศจรรย์ในตัวคุณมากๆ และสิ่งที่คุณทำมันมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่สิ่งที่ทำให้เกิดความมั่นคง ความ ความก้าวหน้าในชีวิตคุณ ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ ใครเข้ามาให้ช่วยคุณก็ช่วยนะคะ ดังนั้นคนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคน เป็นคนที่น่าคบมากที่สุดเลยนะคะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่ง ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สองนะคะ ใน topic ที่ว่า คนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคนน่าคบไหมนะคะ มาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คนอื่นเขามองมาที่คุณนะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขารู้สึกถึง ความอะไรบ้างนะจากตัวคุณ นะคะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สอง คนอื่นเขามองว่า คุณเนี่ย น่าคบที่สุดเลยนะคะ เป็นคนที่ มีพลังงาน แห่งความสุข มากๆในชีวิต เข้ามาใกล้คุณแล้วเขาจะได้รับพลังงานบวก นะคะ ไม่ว่าเขาจะ รู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดีกับคุณ คนที่ชอบคุณหรือคนที่ไม่ชอบคุณ ก็ตาม เมื่อมาอยู่ใกล้ๆคุณแล้วนะ เขาจะรู้สึกได้เลย ถึง ความสดใสร่าเริงของคุณ นะคะ คนที่ไม่ชอบคุณเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนใจนะ ที่เขาดูคนผิด นะ เขา อาจจะเคยไฟกับคุณมานะคะ เขาอาจจะ รู้สึกว่า เคยทำอะไรให้คุณ หนักอกหนักใจอะไรมาแล้วนะ แต่พอเขาได้มาสัมผัสคุณจริงๆ รู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นยังไงเนี่ย เขาเปลี่ยนความคิด นะคะ ใครก็ตามที่มาอยู่ใกล้ๆคุณ จะรู้สึกถึง ความที่คุณ มีความเป็น ครอบครัว กับคนอื่นๆ คุณให้ความ รักความเอาใจใส่ ความเอื้ออาทร ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นใครนะคะ การแสดงออกของคุณนะแสดงออกให้พวกเขารับรู้ถึง ความเป็นครอบครัว คุณอาจจะมีความเอื้ออาทร รู้สึกว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นญาติของคุณเลย นะ โดยไม่ได้ ไม่ได้ ต้องขอรับ ความตอบแทน ค่าตอบแทนอะไรก็ตาม คุณให้ไปด้วยใจ คุณมีความจริงใจ นะคะ คุณรู้สึกถึง การให้ คุณไม่ได้หวังอะไร คุณให้แบบไม่ได้หวังอะไร แต่มันคือตัวตนของคุณ นะ อะไรก็ตามเล็กๆน้อยๆ ตั้งแต่สิ่งเล็กๆไปยันสิ่งใหญ่ๆ คุณก็สามารถจะมอบให้พวกเขาได้ คำพูดดีๆนะคะ คำพูดที่ให้กำลังใจ ขนม อาหาร ช่วยงานได้คุณก็ช่วย คุณช่วยเขาหมด นะ เพราะว่าคุณมีความรักความปรารถนาดี กับเพื่อนมนุษย์ คุณรู้ว่า ชีวิตนี้มัน ทุกข์ยากเพียงใดนะคะ ไม่มีใครที่ จะราบรื่น นะ ทุกคนก็จะต้อง เจอเรื่องหนักๆมาในชีวิต ดังนั้นถ้าคุณ ช่วยเหลืออะไรเขาได้ คุณก็ อยากจะช่วย คุณเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ของทุกๆคน นะ คุณให้เกียรติตนเองและให้เกียรติคนอื่น ดังนั้น ในตัวคุณเนี่ย คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วย นะคะ ดังนั้นคุณจะทำอะไรเนี่ย มันทำสำเร็จได้ทุกอย่างเลย คุณสามารถจะช่วยเขาได้ทั้ง ในด้าน ความรู้สึกนะ ในด้าน รูปธรรมที่จับต้องได้ก็ได้ นะ ในด้านการ ช่วยทางความคิดการตัดสินใจกับเขาก็ได้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สาม นะคะ ใน topic ที่ว่า คนอื่น เขามองว่าคุณเป็นคน น่าคบไหม นะคะ มาดูกันนะคะว่า คนเหล่านั้นเขามองคุณยังไง น่าคบหรือเปล่า คนอื่นเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคน นิ่งๆนะคะ เป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยจะยุ่งกับใคร มีความคิดเป็นของตัวเอง เวลาจะพูดก็พูดแบบตรงๆนะคะ เป็นคนที่พูดจาอะไรปากกับใจตรงกัน แล้วก็ มีอะไรก็พูดไปเลย นะ ไม่มีลับลมคมในใดๆทั้งสิ้น นะ พูดต่อหน้าไม่พูดลับหลัง ดังนั้นการที่คุณ พูดจาตรงๆแบบนี้นะ มันก็เลยเหมือนกับว่าไป ปะทะกับคนอื่น ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็คือความเป็นตัวตนของคุณ นะคะ แต่คนอื่นเนี่ยเขาฟังแล้วมันอาจจะบาดใจเขา นะ คำพูดตรงๆแบบนี้ แล้วคนอื่นเขามองว่า คุณน่าคบไหมคะ คนที่ได้มาสัมผัสคุณจริงๆเนี่ย เขาจะรู้ นะคะว่า คุณเป็นคนที่ อบอุ่น นะ เป็นคนที่ มีประสบการณ์ในชีวิตสูง ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ คุณสามารถที่จะ บอกกล่าวชี้แนะแนะนำคนเหล่านั้นได้ นะ คุณเป็นคนที่มีความหวัง ในชีวิต แล้วก็ทำอะไรแบบมุ่งมั่นจริงจัง จัดหนักจัดเต็ม นะคะ เป็นคนที่ทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็สำเร็จ นะ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่า ควรจะทำอะไรตอนไหน ควรจะจัดการในชีวิต อะไรก่อนอะไรหลัง แล้วควรจะใช้สิ่งไหนกับสิ่งไหน คุณรู้หมด นะคะ เพียงแต่ว่าคุณ เป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองสูงมากๆ คิดยังไงพูดอย่างนั้น ไม่มีอ้อมค้อม ดังนั้นคนอื่นที่ พบปะกับคุณแบบผิวเผิน เขาจะ รู้สึกว่า โอ้โห คำพูดของคุณนี่ทิ่มทะลุกลางใจเขาเลย นะคะ แต่ถ้าพวกเขาเหล่านั้นได้มา สัมผัสคุณจริงๆแล้ว เขาจะรู้สึกถึง ความเป็นครอบครัว นะ รู้สึกถึงคุณเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะไปคำพูดจะทิ่มแทงคนซะอย่างเดียวนะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ มีจิตใจดี อบอ้อมอารีนะ คนที่ได้คบกับคุณจริงๆจะได้รับรู้ถึงพลังงานของความเป็นครอบเป็นครัวกับคุณ เขาไม่ได้มาเป็นครอบครัวกับคุณนะ แต่หมายความว่าการแสดงออกความเอื้ออาทรของคุณนะ นะ พูดตรงหรือไม่ค่อยพูด หรือหน้าไม่ค่อยยิ้ม แต่ก็อ่ะให้ อ่ะอย่างงู้นอย่างนี้นะ ตามสไตล์ของคุณ บางทีเราพูดตรงเกินไป หรือว่าเราไม่พูด เราทำอย่างเดียวและ action อย่างเดียว ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจานิ่งๆ คนก็จะไม่ค่อย เข้าใจเรา นะคะ เขาก็จะไม่รู้ความรู้สึกของเรา ยิ่งเราเป็นคนที่นิ่งมากๆเนี่ย ดังนั้น คนที่จะมาคบคุณเนี่ย คือคนที่ได้สัมผัสคุณจริงๆนะ รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ คนทั่วๆไปอาจจะไม่ค่อยกล้า คุณเป็นคนน่า คุณเป็นคนน่าคบนะคะ แต่ว่า คนทั่วๆไปนะ จะไม่ค่อยกล้ากับคุณ แต่ถ้าใครก้าวพ้น ความน่านิ่งของคุณ ความนิ่งของคุณ เขาเข้ามา เจอกับตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ย เขาจะ รู้สึกได้ถึง ความเป็น ครอบเป็นครัวกับคุณนะคะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สาม ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สี่ นะคะ ใน topic ที่ว่า คนอื่น เขามองว่าคุณเป็นคนน่าคบไหม นะคะ มาดูกันนะคะว่า สิ่งที่เขามองคุณเป็นยังไงบ้าง นะคะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สี่ คนอื่น เขามองว่าคุณเป็นคน น่าคบนะคะ เพราะว่า คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ ชอบอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็มีความสุขได้ นะคะ แต่ความสุขที่คุณมีนั่นน่ะ มันเปล่งประกายออกไป แผ่รัศมีออกไป ทำให้คนอื่นน่ะรับรู้ถึงความมีเสน่ห์ของคุณ มีคนมากมาย นะ อยากเป็นเพื่อนกับคุณ คุณมี คุณเป็นคนมีเพื่อนเยอะก็ได้ นะคะ คุณเป็นคนที่ มีความปรารถนาดี มีความรัก ให้กับคนหมู่มากอะ ใครก็ตามนะ คุณจะรู้สึกเอื้ออาทรเขา รู้สึกรักพวกเขาเหมือนกับที่คุณรักตัวเอง นะคะ ไม่ว่าคุณจะ โดนพวกเขาทำอะไรกับคุณมาอย่างหนัก นะ บางทีพวกเขาเหล่านั้นก็ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณไปไหนไม่ถูกนะ โลเลลังเล เลยว่า อ้าว ทำไม คุณก็มีความรู้สึกดีๆอะไรกับเขา ทั้งหลายเหล่านั้นน่ะ ทำไม เหตุการณ์นี้มันถึงต้องมาเกิดขึ้นกับคุณ นะ แต่ในที่สุด คุณก็มองโลกในแง่ดี คุณไม่ได้นำเรื่องเหล่านั้นมาอาฆาตพยาบาทแค้นเคือง คุณถือว่ามันเป็นโชคชะตา ที่เขากำหนดมาให้ให้คุณเจอให้คุณได้เรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้ คุณมองโลกในแง่ดี นะคะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเจออะไรหนักหน่วงเพียงไหนกับคนรอบๆข้าง คุณก็ยังมองโลกในแง่ดีอยู่ นะ คุณจึง อยู่กับตัวเองได้แล้วมีความสุข เสน่ห์นี้มันจึงเปล่งประกายออกมา ทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มากๆ คุณมีความเชื่อความศรัทธาใน ในคุณงามความดี นะ ในสิ่งที่ เขาได้กำหนดมาแล้ว ดังนั้นคุณก็ พร้อมที่จะให้ความ รักกับคนอื่น นะคะ คุณ สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ นะ ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะกับใคร กับเพื่อน คนรู้จัก แม้กระทั่งคนรักของคุณ นะคะ ดังนั้นคุณเป็นคนที่น่าคบมากๆ เป็นคนที่ไม่เอาเรื่องเก่าขึ้นมาขุดคุย แล้วก็ไม่ทำให้ ไม่เอาเรื่องที่มัน จะทำให้เจ็บปวดหัวใจของคุณเนี่ย เอาขึ้นมาทิ่มแทงใจ คุณสามารถที่จะทำตัวให้นิ่ง แล้วก็ มีทางออกให้กับตนเองคือการมองโลกในแง่ดีของคุณ ดังนั้น คนที่ อาจจะมีการไม่เข้าใจกับคุณเนี่ย เขาจะกลับมาหาคุณ นะ เพราะว่าคุณได้เปล่งประกายความสุขของคุณออกไป สิ่งนี้มีเสน่ห์ นะคะ คนเหล่านั้นจะกลับมา หาคุณอีก เพราะคุณเป็นคนที่น่าคบ นะคะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สี่ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่ห้า นะคะ ใน topic ที่ว่า คนอื่น เขามองว่าคุณเป็นคนน่าคบไหม นะคะ มาดูกันนะคะว่า สิ่งที่คนอื่นเขามองคุณ มันเป็นยังไง คุณที่เลือกไพ่เด็กที่ห้านะคะ คนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคน น่าคบ นะคะ คุณมีเสน่ห์อะไรบางอย่างนะ เยอะๆเลยที่ดึงดูดพวกเขาเข้ามานะคะ โดยเฉพาะเพศตรงข้ามของคุณ นะ จะรู้สึกถึงเสน่ห์ที่คุณมี เขาอยากจะ สัมผัสคุณนะ อยากจะมาลองคบกับคุณดู ว่า จะเป็นยังไง นะคะ คุณเป็นคนที่ จริงๆแล้วคุณ อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วมีความสุข คุณมีความสุขกับตัวเองมากๆนะ เนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองเนี่ย มันก็เลยเป็นเสน่ห์ของคุณ ดึงดูดคนอื่นเข้ามานะคะ แรงดึงดูดนั้นแรงมากๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติ หรือคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ บางทีเขา ได้มีโอกาสพบปะเจอคุณแล้วเนี่ย เขา เขาเกิดความรู้สึกทันที ทันทีทันใดเลยว่าอยากจะรู้จักคุณให้มากกว่านี้ เพิ่มมากไปกว่านี้ นะ เขาอยากจะเรียนรู้คุณ จะใช้เวลานานแค่ไหนก็อยากจะเรียนรู้ อยากจะรู้จักคุณให้มากกว่านี้ นะคะ ซึ่งคุณก็ไม่รู้นะว่า ทำไมมันถึง มีแต่คน อยากเข้าใกล้คุณ คุณมีความเป็นเด็กในตัวเองด้วย คุณอาจจะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบ อ่อนเยาว์ อ่อนวัย หรือนิสัยของคุณอาจจะเป็นเด็กน่ารักน่ารัก มีความ ดื้อบ้าง เอาแต่ใจตัวเองบ้าง แต่ว่าเป็นคนที่ ฝักใฝ่หาความรู้นะ เป็นเด็กที่ ชอบจะ ไปสู่ความสำเร็จ นำความสำเร็จมาให้ตัวเอง ในบางโมเมนต์คุณเป็นคนที่ พูดจาตรงๆ ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ ทำอะไรแล้ว ทำจริงจังนะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำของคุณเนี่ย หนักแน่นจริงจัง คนอื่นเขาเห็นถึงเสน่ห์เหล่านี้ในตัวคุณ นะคะ เขาเหล่านั้นจึงอยากที่จะเข้าหาคุณ คุณมีแรงดึงดูดมากๆ แรงดึงดูดคนอื่น นะคะ ให้เข้ามาหาคุณ เขาอยากจะคบคุณ เพราะคุณเป็นคนที่น่าคบ มากๆนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ